เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบ นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกลางแจ้งภายในสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าเพื่อทรงเตรียมลงแข่งขันขี่ม้ารายการ เอฟ อี ไอ Asian Championship สองพันยี่สิบห้า ประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ประเภทบุคคลในวันพรุ่งนี้ ในการนี้ทรงม้าชื่อปุลวาดม้าส่วนพระองค์ที่ทรงใช้ในการแข่งขันประเภททีมจนสามารถนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองเมื่อวานนี้ และทรงม้าส่วนพระองค์ชื่อ Irish Coffee บี เอส ฝึกทบทวนแบบทดสอบท่าทางต่างๆในระดับ Intermediate One ของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ เอฟ อี ไอ ที่ใช้เป็นแบบทดสอบประเภทบุคคล มีนายมาเทียส อเล็กซานเดอร์ รัตผู้ฝึกสอนจากศูนย์ฝึกขี่ม้าเคสตุชาฟฮอปสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นผู้ถวายการสอน การแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าในประเภทบุคคลมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันรวม ยี่สิบสอง คน โดยจะทรงลงแข่งขันเป็นลำดับที่หนึ่งในนามนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยและเป็นลำดับที่หกของการแข่งขัน
Trot on, and we do it once again from the left.